สวัสดีครับ อาจารย์อ้นมาแล้วครับ สำหรับ อี พี ที่สองนะครับ ในการทำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์หรือทักษะในการนำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์นั้นนะครับ ก็คือเราจะเน้นในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ โดยการนำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์เนี่ยให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาเนี่ยได้เปิดใจนะครับ ยอมรับ เพื่อน ยอมรับเพื่อน ยอมรับกลุ่มงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทักษะในการสื่อสารจำเป็นอย่างยิ่งครับ ที่เราเนี่ยต้องมีทักษะในการสื่อสารระดับหนึ่ง สอง ต้องพูดให้เป็น นะครับ สาม ต้องเขาเรียกว่าวางจุดวางตำแหน่งของตัวเองเนี่ยให้ถูกต้อง นะครับ ซึ่ง อี พี สอง นี้ผมจะบอกเรื่องของการเป็นผู้นำกิจกรรมนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ หนึ่ง ท่านต้องเรียนรู้ทักษะการพูดครับ ทักษะการพูดสำคัญอย่างยิ่งครับ หนึ่ง พูดยังไงให้เขารู้สึก นะครับ คล้อยตามเรา เชื่อชื่นชอบในตัวเรา เช่นไม่ว่าจะเป็นการพูดโน้มน้าวจิตใจ การพูดให้ตระหนักรู้ การพูดให้เขารู้สึกมีพลังใจ และที่สำคัญที่สุดคือตัวท่านเองต้องเป็นคนที่สนุกสนานด้วย สอง ครับ ก็คือ ท่านต้องเรียนรู้วิธีการ entertain ครับ วิธีการ entertain นั่นคืออย่างเช่น ท่านต้องมีทักษะในการร้องเพลงเป็น ถ้าใครร้องเพลงไม่เป็น ก็ไปฝึกร้องเพลงครับ ไม่ยากครับ แค่เราไปร้องเพลงคาราโอเกะทุกๆวัน วันละสองเพลง สามเพลง สี่เพลง ห้าเพลง ร้องไปเถอะครับ ร้องผิดร้องถูกร้องไป เพื่อให้เราคุ้นชินกับเสียงตัวเอง แล้วก็ได้ฟังเสียงตัวเองว่าเราเนี่ยนะครับ มีเขาเรียกว่าลูกล่อลูกชนในการที่จะพูดคุยกับใครได้ยัง สามครับ ท่านต้องปรับบุคลิกตัวเองครับ ในการเดิน ในท่าทางในการพูด นะครับ ท่าทางในการพูดอะไรต่างๆครับ นี่คือสามเทคนิคครับ ที่ท่านต้องมี เพื่อให้ท่านเนี่ยเป็นผู้นำ เป็นผู้นำจัดกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ได้ หนึ่ง ทักษะ การพูด สอง ทักษะการ entertain สาม ทักษะ การ พัฒนาบุคลิกภาพของตัวเองครับ ฝากไว้นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ซึ่งผมก็จะมาพูดคุยแล้วก็แบ่งปันใน อี พี ถัดไปนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือผมต้องการที่จะแบ่งปันให้พวกเราเนี่ยนะครับนำเอาไปปรับใช้ เพราะฉะนั้นครับ การเป็นนักกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ไม่ยากและก็ไม่ง่าย เพราะฉะนั้นใจเท่านั้น ถึงจะทำได้ คิดสนุกมีสาระทำงานเป็นทีมบริการด้วยหัวใจครับ แล้วพบกับ อี พี ถัดไปครับ สวัสดีครับ